เสียงของเราอาจไม่ดังที่สุด แต่มีความหมายที่สุด เสียงเล็ก ๆ ที่เปลี่ยนโรงเรียนได้ Your Voice Matters
เออดูอยู่
เป็นไง
ไม่สนุกเลยเท่าไหร่
ทำไมลิเวอร์พูลแพ้
แพ้ โคตรอ่อน <laughs> ยังเมง ไม่เท่าไหร่เลย
ลิเวอร์พูลโคตรกากเลยทีม
เออ
วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจ ข่าวสงคราม เขมร
โอ้ไอที่มันยิงกันตายอ่ะนะ หลายศพเลยนะใช่ไหม น่ากลัวชะมัดเลย เฮ้ยเพื่อน ทำไมบอสนั่งคนเดียวอะ
ไม่รู้อ่ะ เล่นไปถามเห็นเรื่องนี้มันเครียดเหรอ
บอสเพื่อนช่วงนี้นายเป็นไรทำไมดูเครียด
เรารู้สึก นอยอ่ะ ไม่หรอก เรารู้สึกว่าเครียด แบบไม่มีใครฟังเสียงเราเลย การเรียนด้วย
นายยังมีเรานะบอสเพื่อนเพื่อนรัก
แล้วแบบ
เฮ้ย ถ้างั้นเรามาทำคลิป กันไหม เป็นคลิปมุมอ่านหนังสือ จะได้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นบ้าง สวัสดีครับนี่ก็เราก็จะมารีวิวการอ่านของหนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือที่ดีมากเลยนะครับเพื่อนๆ
เพิ่งกัดเจ็บ
เด็กๆ คะทำอะไรกันลูก
ก็กำลังทำคลิปครับทำคลิปอ่าน
อ๋อ อ้าวแล้วบอสช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีขึ้นมา หนึ่งแล้วครับเพราะว่ามีเพื่อนๆมาคอยให้กำลังใจ
เห็นไหมว่าเสียงของเราเสียงเล็กสามารถเปลี่ยนแปลงความสุขของเราได้ในโรงเรียนเนาะคุณครูก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะ
นี่ สุขภาวะทางกาย และใจที่ดีอ่ะ เริ่มต้นด้วยที่ตัวเราไม่ต้องเครียดนะเพื่อน
ขอบคุณเพื่อนๆนะ เรามีความสุขได้ก็เพราะเพื่อนๆนะ เป็นอย่างจ้า
เราอาจเป็นแค่เสียงเล็ก
เราอาจเป็นแค่เสียงเล็กๆแต่เมื่อเรารวมตัวกัน
ๆ แต่เมื่อเรารวมตัวกัน กลายเป็นพลังที่เปลี่ยนแปลง
กลายเป็นพลัง
การที่ดีนะคะที่นักศึกษาสกลระดับอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีได้ทำขึ้น จริงๆแล้วการบูลลี่ การมีสุขภาพจิตที่ไม่ดีนั้น มันเกิดจาก สิ่งเล็กๆ มันเกิดจากสิ่งเล็กๆภายในตัวเรา เพื่อนเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ในสถานศึกษาหรือว่าในโรงเรียนของเรา เพื่อการเปลี่ยนแปลง นักศึกษาทำถูกแล้วค่ะที่สร้างสรรค์คลิปวิดีโอขึ้นมาโดยที่มีสช สสส ช่วยนะคะ ก็ ขอบคุณโครงการดีๆที่ ให้เราได้ทำวันนี้ค่ะ สุขภาพจิต สุขภาพกาย เริ่มต้นที่ตัวเรา ขอบคุณค่ะ
ธรรมนูญสุขภาพ ธรรมนูญโรงเรียน
เปลี่ยนแปลงได้
เปลี่ยนแปลงได้